คณะรัฐมนตรีอนุมัติเยียวยาผู้เสียชีวิตเหตุปะทะชายแดนทหาร 10 ล้าน ประชาชน 8 ล้าน ปลุกคนไทยสามัคคีก้าวผ่าน 2 วิกฤต เผยแพร่ 5 สิงหาคม 2568 14:07 น. โดยผู้จัดการออนไลน์ รัฐบาลออกแถลงการชุมออโต้ปลุกคนไทยสามัคคีก้าวผ่าน 2 วิกฤตเดินหน้าไปด้วยกัน บอกรัฐบาลเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียจากเหตุปะทะชายแดนไทย กัมพูชาขณะที่คณะรัฐมนตรีเยียวยาผู้เสียชีวิตทหาร 10 ล้าน ปปช. 8 ล้านผุดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวิเคราะห์ข่าวปลอมบนโซเชียลพร้อมกำหนดมาตรการทางการเงินรับมือภาษีทรัมป์ 19% ยันไทยยังมีเสถียรภาพปลุกความสามัคคีรับมือกับการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน วันที่ 5 สิงหาคมที่ทำเนียบเวลา 12:45 น.นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงวาระสำคัญของรัฐบาลภายใต้ชื่อก้าวผ่าน2วิกฤตเดินหน้าไปด้วยกันว่าคำแถลงของรัฐบาลก้าวผ่าน2วิกฤตเดินหน้าไปด้วยกันพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านในห้วงเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยได้ก้าวผ่านสถานการณ์สำคัญ2ประการที่ท้าทายและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศเราเผชิญกับสถานการณ์ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมารัฐบาลไทยได้อดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุการนำเสนอข่าวปลอมที่ทำลายความไว้วางใจภายในประเทศและต่างประเทศที่สำคัญรัฐบาลยึดมั่นในการเลือกใช้แนวทางสันติวิธีภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศและตามหลักมนุษยธรรมมาโดยตลอดพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านเราชาวไทยมีเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมาเป็นคนที่รักสงบอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานความเข้าใจในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่มีต่อกันและกันแต่เมื่อเกิดความขัดแย้งที่นำไปสู่การสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ด้วยปฏิบัติการที่ไร้มนุษยธรรมรัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินตามมาตรการตอบโต้ในทันทีทั้งการทหารการข่าวการต่างประเทศอย่างรอบด้านและเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิษฐานและชีวิตของประชาชนในชาติและทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดซึ่งขณะนี้เหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนได้สิ้นสุดลงแล้วในเบื้องต้นและเริ่มเข้าสู่การเจรจาเพื่อแก้ปัญหาได้ร่วมกันผ่านการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ตามหลักสันติวิธีซึ่งประเทศไทยของเรายึดมั่นมาตลอดรัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ่งต่อการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวทุกครอบครัวและพี่น้องประชาชนทุกท่านในจังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ซึ่งแม้ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะประเมินเป็นมูลค่ามิได้แต่รัฐบาลจะขอผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนเพื่อชดเชยความสูญเสียต่อชีวิตทรัพย์สินและรายได้ของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติเงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวทหารเจ้าหน้าที่ราชการที่เสียชีวิตรวมรายละ10 ล้านบาทและครอบครัวประชาชนที่เสียชีวิตรวมรายละ8 ล้านบาทพร้อมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและวิเคราะห์ข่าวในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อป้องกันข่าวปลอมที่มุ่งหมายส่งผลกระทบ